มทรตะวันออก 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 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นองค์กรการเรียนรู้ให้ผู้คน รวบรวมความรู้ที่หลากหลาย ร่วมแรง ร่วมมือ ร่วมใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว จุดประกายให้ความคิดที่มีพร้อม ไม่อ้อมค้อมช่วยสร้างสรรค์การเรียนรู้ ขับเคลื่อนนำสู่หนทางที่เพิ่มพูนความสมบูรณ์ ให้ชาติได้รุ่งเรือง มทรตะวันออก มทรตะวันออก
สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม สร้างคนสร้างนวัตกรรมก้าวล้ำเทคโนโลยี สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมเป็นหน่วยงานจัดตั้งภายในของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกจังหวัดชลบุรีตามประกาศมหาวิทยาลัยเรื่องจัดตั้งสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตบัณฑิตและช่างอุตสาหกรรมที่มีคุณธรรมความรู้ด้านวิศวกรรมเพื่อพัฒนาและสนับสนุนระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเพื่อยกระดับการพัฒนาของประเทศตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมเป็นหน่วยงานที่ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้และความสามารถในการทำงานได้จริงอย่างมีคุณภาพเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาและสนับสนุนระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกช่วยยกระดับการพัฒนาของประเทศตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ โดยหน่วยงานภายในของสำนักวิชามีความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกมหาวิทยาลัยทั้งภาครัฐและเอกชนในด้านการวิจัยและการบริการวิชาการช่วยส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมอย่างเป็นรูปธรรม พันธกิจสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการเชิงธรรมาภิบาลเพื่อก้าวสู่ความเป็นองค์กรคุณภาพรวมถึงการพัฒนาศักยภาพและความมั่นคงของบุคลากร สอง ด้านการผลิตบัณฑิตด้านวิชาชีพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่มีมาตรฐานระดับนานาชาติ สาม ด้านการพัฒนางานวิจัยงานสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่สร้างคุณค่าระดับชาติและระดับอาเซียน สี่ ด้านการบริการวิชาการแก่สังคมโดยนำความรู้ผสานภูมิปัญญาและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนสังคมทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน ห้า ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับงานวิจัยและการจัดการเรียนการสอน มุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานการศึกษา สำนักวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม มีพันธกิจด้านการบริหารจัดการในการผลิตบัณฑิต สำนักวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม จัดการศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์ โดยแบ่งหน่วยงานภายในคณะเป็น สาม สาขาวิชา จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี สาม หลักสูตร และระดับปริญญาโท หนึ่ง หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรอัจฉริยะ ผลิตบัณฑิตวิศวกรรมเกษตรให้เป็นผู้มีความรู้ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ สามารถเรียนรู้และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่และนวัตกรรมมาใช้ได้อย่างเหมาะสม โดยนำวิชาพื้นฐานหลักว่าด้วยวิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมระบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายในประเทศ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ มุ่งผลิตบัณฑิตที่สามารถบูรณาการความรู้ด้วยหลักสูตรสหวิทยาการเชิงประยุกต์ที่นำวิชาพื้นฐานหลักว่าด้วยวิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมการควบคุมอัตโนมัติ วิทยาการคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ ออกแบบ สร้าง และควบคุมเครื่องจักรกลอัตโนมัติและหุ่นยนต์ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์ ทำให้นิสิตมีความรู้และความเข้าใจในศาสตร์พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์ที่เน้นองค์ความรู้ด้านอุตสาหการและโลจิสติกส์ซึ่งเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจที่จะนำหลักการบริหารการจัดการผลิต การออกแบบ และการควบคุมเครื่องจักรกลในกระบวนการผลิตที่ทันสมัย และการบริหารทางด้านโลจิสติกส์เข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านวิศวกรรม โดยคำนึงถึงการผลิตบุคลากรที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตของประเทศเป็นหลัก หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีพลังงาน มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีของพลังงาน พลังงานทดแทน การอนุรักษ์พลังงาน และการนำพลังงานมาใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งหลักการบริการจัดการการใช้พลังงาน สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม เป็นหน่วยงานที่เตรียมแรงงานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย รวมทั้งพัฒนาเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมที่ก้าวหน้า เพื่อสนับสนุนกลุ่มอุตสาหกรรมหลักของ อี อี ซี สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมในวันนี้ พร้อมที่จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อนักศึกษาทุกคนจะได้รับการพัฒนาเติมศักยภาพ พร้อมความรู้คู่คุณธรรมให้สมกับคำที่ว่าสร้างสรรค์และพัฒนาบัณฑิตสู่นักปฏิบัติระดับประเทศ
มชรตะวันออก